สวัสดีค่ะ พบกับพากินพาอร่อยเช่นเคยนะคะ วันนี้มาอร่อยกับไตปลาคั่วแห้งนี่ค่ะ ยังไม่เคยทานเลยนะคะเนี่ย อันนี้เป็นทานครั้งแรก เมื่อวานไปเดินตลาดเห็น เพิ่งเอามาวางทำใหม่ๆน่ากินมากเลยค่ะ แล้วก็มีนี่ด้วยค่ะ เห็ดไข่ทอดเห็ดเข็มทองนะคะ นี่มีแกงจืด ต้มเกี๊ยมฉ่ายค่ะผักกาดดองใส่กระดูกหมู แล้วก็มีไส้นิดหน่อยนะคะ วันนี้ได้นี่ด้วยค่ะ ดอกกระเจียว โอ้ยวันนี้มีแต่ของอยากกินค่ะ ดอกกระเจียวนี่ก็อยากกินมาตั้งนานแล้วนะคะ เพิ่งจะเจอเนี่ยค่ะ แล้วก็มีแตงกวา มีผักกูดลวก แล้วก็มีผักบุ้งลวกค่ะ มาลุยกันเลย เราเอานี่ก่อนเลยค่ะ อุ๊ยข้าวติดช้อน ไตปลาคั่วแห้งนี่เลยค่ะ ไม่รู้จะเป็นยังไง นี่ แต่น่าจะรสจัดค่ะ ทานกับข้าวสวยกันนะคะวันนี้ เดี๋ยวเราเอาปลามาคลุกข้าวเลยค่ะ ได้กลิ่นเครื่องเทศค่ะ โอ้ยปลาชิ้นเบ้อเร่อเลยค่ะ เดี๋ยวเราคลุกข้าวเหมือนน้ำพริกเลยค่ะ เป็นยังไงบ้างไม่รู้อะ ไม่ <laughs> เคยกินอะ น่าจะใส่ขมิ้นด้วยนะคะ ดูเหลืองมากเลยค่ะ นี่ค่ะ หอมเครื่องแกงค่ะ มีความเผ็ดค่ะ เผ็ดนำเลยค่ะ เผ็ดนำแล้วก็มีเค็มตามมาค่ะ เข้มข้นนะคะ ร้อยค่ะ ร้อยเลยค่ะ อร่อยค่ะ กินได้ค่ะ ตอนแรกกังวลว่าจะเหม็นคาวหรือเปล่า ใส่เครื่องเทศเยอะไม่เหม็นคาวเลยค่ะ คลุกข้าวแดงๆเลยค่ะ อร่อยค่ะ ตายละ สงสัยต้องเข้าวงการอาหารใต้แล้วค่ะ ดอกกระเจียวค่ะ ไข่เจียวเห็ดเข็มทองค่ะ คิดว่าน่าจะเข้ากับไตปลาคั่วแห้งนะคะ เข้ากันค่ะ อะไรที่เป็นไข่เจียวมักจะเข้ากับน้ำพริกเสมอ ผักบุ้งค่ะ ผักบุ้งแอบเหนียวค่ะวันนี้ จริงๆมันเป็นผักบุ้งไทยที่กินกับส้มตำอย่างนั้นนะคะ จะลองเอามาลวกดูว่าเป็นยังไงที่ปรากฏนางเหนียวอะค่ะ ไม่รู้แกจะเหนียวทุกครั้งไหม อร่อยเลยค่ะ นี่ค่ะผักกูด ได้ยินเสียงเหมือนช่างทำงานไหมคะ <laughs> มีบ้านในหมู่บ้านรู้สึกจะน่าจะต่อเติมหรือซ่อมอะไรอะค่ะได้ยินเสียงสว่าน เนื้อปลาทั้งนั้นเลยค่ะ ถ้าดอกบานจะได้กลิ่นเหม็นเขียวนิดๆนะคะ กินดอกตูมไม่ได้กลิ่นนะคะ ส่วนตัวดอกตูมอร่อยกว่าค่ะ ดอกตูมไม่เหม็นเขียวค่ะ อร่อยเลยค่ะ เอามือจิ้มหน่อย เขาใส่เครื่องเทศเยอะมากเลยค่ะ คลุกข้าวเป็นน้ำพริกไปเลยค่ะ อยากขยำมือจังเลยค่ะ แต่มือยังเป็นแผลอยู่เจ็บ กินกับแตงกวาก็อร่อยค่ะ น้ำพริกนี่เขาจะแห้งๆ แตงกวากัดลงไปมันมีน้ำ เข้ากันเลยค่ะ มาเจอกันครึ่งทางอร่อยเลยค่ะ ผักกูดก็อ่อนๆเลยค่ะ เสียงหมาเห่าอีกแล้วค่ะ น้องหมาเห่าน้องหมาเห่าอีกแล้วค่ะ น้ำแกงนี่พอต้มเอาไว้ข้างคืน กระดูกหมูกับพวกเนื้อสัตว์เปื่อยเลยค่ะ โอ้ยแซ่บค่ะ ไม่ใช่สิ บอกแซ่บไม่ได้ต้องบอกอร่อย <laughs> อร่อย น้องหมาเห่าอะไรไม่รู้อ่ะ เกิดอะไรขึ้น ดูสิคะ สีสันน่าทานมากเลย โอ้ย เผ็ดได้ใจเลยค่ะ มิน่าเขาถึงบอกว่าน้ำพริกทางใต้จะเผ็ด น้ำพริกแกงทางใต้จะเผ็ด เผ็ดร้อนด้วยนะคะ ดูสิคะ ผักกาดดองก็เปื่อย เนื้อหมูก็เปื่อยค่ะ นี่มีติดกระดูกอ่อนด้วยค่ะ ล้างความเผ็ดของ น้ำพริกแกงนี้ไปได้เลยค่ะ แล้วก็มากินใหม่ <laughs> อร่อยมากค่ะ ทานกับไข่เข้ากันเลยค่ะ เสียดายมือเจ็บ ไม่งั้นจะขยำมือให้อร่อยเลยค่ะ หมูเปื่อยมาก แค่ฟันขบลงมา กลืนได้แล้วค่ะ นี่ อันนี้ดอกตูมค่ะ กินอะไรที่มันเผ็ดๆ แห้งๆ ต้องมีน้ำแกงนะคะ หมดแล้วค่ะ โอ้โห ไตปลาคั่วแห้งทำเอากินข้าวหมด ไม่รู้ตัวเลยนะคะ อร่อยมากเหมือนเดิมเลยค่ะวันนี้ เมนูอะไรก็อร่อยค่ะ เอาละค่ะ แล้วกลับมาพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ